ต้องบอกเลยว่าว้าวนะครับ ต้องรีบโทรกลับไปหาเพื่อนว่าเฮ้ยใส่อะไรลงไปในเนี้ย คือผลลัพธ์มันชัดมากๆ อยากให้ทุกคนน่ะได้ทดลองจริงๆอ่ะ
อืม
ตอนนี้วายทำงานเกี่ยวกับอสังหาครับ เป็นเอเจนซี่ครับ ปัญหาผิวของวายใช่ไหมครับวายเนี่ยเป็นคนหน้ามันแล้วก็แห้ง แล้วก็หมองคล้ำแบบหาสาเหตุไม่เจอนะครับ บวกกับเป็นคนที่บ้างานนะครับทำงานเยอะจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะครับ พอมันสะสมนะครับ มันก็ยิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย หาครีมอะไรมาช่วยมันก็ไม่หายสักทีอะครับ
อืม
ออกไปเจอเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนก็จะชอบล้อนะครับว่าเฮ้ยผิวอะครับมันดูแก่เกินอายุ มันก็ทำให้เรารู้สึกเฟลนะครับ ว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนหนึ่งที่ดูแลตัวเองนะ แต่ เพื่อนจะต้องมาล้อแบบนี้ด้วย จนวันหนึ่งไปปรึกษากับเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนนะครับเขาก็รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอางนะครับเราบอยก็เลยไปถามเขาครับว่าคือผิวอย่างเงี้ย คือหมองคล้ำหาสาเหตุไม่ได้อย่างเงี้ยมันมีวิธีไหนพอจะช่วยได้หรือเปล่านะครับพอแบบหาครีมอะไรให้ผมได้ไหม
อืม อือหือ
หลังจากนั้นนะครับเพื่อนกลับมาด้วยครีมกระปุกหนึ่งนะครับซึ่งตัวนั้นมันคือ Y8 ต้องบอกเลยว่าว้าวนะครับ ต้องรีบโทรกลับไปหาเพื่อนว่าเฮ้ยใส่อะไรลงไปในเนี้ย คือผลลัพธ์มันชัดมากๆ ตื่นขึ้นมารู้สึกเลยอ่ะหน้าเนียนละเอียดดูมันนิ่มอ่ะ
อ
อยากให้ทุกคนอ่ะได้ทดลองจริงๆอ่ะ
ืม
เวลาออกไปเจอเพื่อนๆเนี่ยครับ เพื่อนก็จะชอบทักว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าเงี้ย เราก็รีบตอบไปเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้คลินิกมันปิดอยู่มันแบบทำอะไรได้ที่ไหนล่ะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะดีกว่าไหมอ่ะถ้าเกิดผิวหน้าเราดี อะไรเงี้ยแล้วทุกคนอ่ะอยากมารู้จักเราอยากคุยกับเราอะครับ